สวัสดีครับ อันนี้เป็นแบตรถ เอ่อ เป็นกล่องรถกอล์ฟนะครับ อ่า หลายที่นั่งนะครับ ก็จะ อันนี้เขาควบคุมด้วย เอ่อ กล่อง Curtis หนึ่งสองสี่สี่นะครับ อ่า ให้ปั่น มอเตอร์หมุนทิศทางเดียวนะครับ แล้วก็ เอาไป <coughs> เข้ากับหัวเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเป็นรถนะครับ นะครับ อันนี้วันนี้ก็คือว่า อันนี้ ข้อจะข้อแตกต่างของกล่อง Curtis นะครับ หนึ่งสองสี่สี่ อันนี้จะเป็นใช้ในรถ กระเช้านะครับอุปกรณ์จะแตกต่างกันดังนี้นะครับ เนี่ย ที่ให้หายไปครับ ส่วนนี้เป็น สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด อุปกรณ์จะเต็มนะครับ แต่ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ สามสิบหก อุปกรณ์จะไม่ครบ จะหายไปประมาณนี้นะครับ regulate ตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็ค่า R ต่างๆด้านข้างนี้นะครับ ที่จะแตกต่างกันไป ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ เค เอ่อ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เนี่ย สองจุดสี่ อืม อันนี้เท่าไหร่ สี่จุดเจ็ด นี่ครับ บางทีเราเห็นกล่องเหมือนกันนะครับ เบอร์เดียวกันแต่อย่า อย่าไปใช้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ ประกอบชุดไดนะครับ ชุด power ผมแค่เทสดูวงจรก่อนเฉยๆนะครับ อาจจะ นี่ครับ ก็แตกต่างกันประมาณนี้ครับ อันนี้สามหก อันนี้สี่แปดนะครับ ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ แต่ลักษณะเหมือนกัน บางท่านไปซื้อมาในเน็ตในอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปใส่นะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าจะใช้ได้ก็ต้องมีการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ นี่ โอเคครับคร่าวๆครับถ่ายไว้เผื่อใครจะไปซื้อกล่องมาผิด ลักษณะกล่องฝากล่องจะเหมือนกันนะครับ ฝากล่องจะเป็นเหมือนกันเป๊ะเลย เป็น Curtis บางทีเราไป ดูในเน็ตดูอะไรเงี้ยเห็นกล่องเหมือนกันมาใส่กันก็ไม่ได้นะครับ ต้องดูที่ ด้านหลังกล่องด้วยนะครับ จะดูแค่ลักษณะอย่างเดียวไม่ได้ โอเคครับสวัสดีครับ